ไว้เบื้องหลังบานประตูเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เรื่องราวเกิดขึ้นในงานศพของแม่สามี บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเงียบงัน กลิ่นธูปและดอกไม้หอมลอยอบอวลไปทั่วห้อง แสงเทียนสลัวสลัวส่องกระทบใบหน้าของทุกคน หล่อนยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันนั้น ใจเต้นแรงไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เพราะความโกรธที่ก่อตัวขึ้น ทุกคำพูดที่หล่อนเก็บไว้ในใจ มันหนักหน่วงเหมือนหินที่กดทับอยู่บนอก ดวงตาแดงกับน้ำตาที่ไม่ยอมไหลแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด สายตาของแขกเหรื่อจับจ้องมาที่หล่อน ทุกคนรอคอยให้หล่อนพูดอะไรสักอย่าง แต่หล่อนยังเงียบงัน จนกระทั่งเสียงร้องไห้ของหลานสาวทำให้หล่อนตัดสินใจ หล่อนก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะบูชา มือสั่นเทาแต่มั่นคง แล้วในวินาทีที่ทุกคนไม่ทันตั้งตัว หล่อนลุกขึ้นแล้วพลิกโต๊ะบูชาลงกับพื้น เสียงแก้วน้ำแตกและธูปหักดังลั่นไปทั่วห้อง แขกเหรื่อร้องตกใจและเงียบสนิท ใบหน้าของสามีช็อกจนพูดไม่ออก แต่หล่อนกลับมองหน้าทุกคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริง ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความตายของแม่สามี ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาเหมือนที่ทุกคนคิด เสียงหัวใจหล่อนดังระเบิดในอก เพราะความจริงที่เพิ่งเปิดเผยนี้ จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ทุกสายตาจับจ้องมาที่หล่อนด้วยความตกใจ ความเงียบในห้องถูกทำลายด้วยเสียงสะอื้นและคำถามที่ผุดขึ้นมา ทำไมถึงทำแบบนี้ เสียงสามีถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หล่อนหายใจเข้าลึกก่อนจะเผยความจริงที่เก็บซ่อนไว้มานาน แม่ของเขาไม่ได้จากไปอย่างสงบอย่างที่ทุกคนคิด เสียงหล่อนชัดเจนและหนักแน่น เธอไม่ได้ป่วยแต่เธอถูกใครบางคนทำร้าย บรรยากาศในห้องเหมือนจะหยุดหมุน ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มและน้ำตา สายตาของสามีเปลี่ยนเป็นความโกรธและสับสน ใครทำแบบนั้น เขาถามเสียงต่ำ หล่อนเงียบก่อนจะพูดต่อ คนที่เราไว้ใจที่สุด เสียงพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ทำลายความสงบในใจของทุกคน ความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดถูกเปิดเผยออกมา และไม่มีใครคาดคิดว่าความจริงจะทำให้ทุกอย่างพังทลายได้ถึงเพียงนี้ แขกเหรื่อเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนเริ่มน้ำตาคลอบางคนทำหน้าเหมือนอยากหนีไปให้ไกลจากที่นี่ หล่อนยืนตรงกลางห้อง รู้สึกถึงความหนักอึ้งที่ตกลงบนไหล่ แต่ในใจกลับรู้สึกปลอดโปร่ง เพราะในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย แม้จะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดและความแตกสลายของครอบครัว เสียงธูปที่ดับลงเหมือนสัญญาณว่าความมืดกำลังจะเลือนหายไป แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบลงง่าย หาหะ เพราะความจริงบางอย่างยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด และรอคอยวันที่จะถูกเปิดเผยอีกครั้ง ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้หนักแน่นและเต็มไปด้วยความกดดัน ทุกคนล้วนรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาที่ตัวเอง เหมือนว่าไม่มีใครจะรอดพ้นจากความจริงที่เพิ่งเปิดเผยนี้ได้ สามีของหล่อนยืนหยัดอย่างไม่มั่นคง แต่ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความโกรธ เธอหมายความว่ายังมีใครอีก เสียงเขาสั่นพร่าพร้อมน้ำตาที่คลอเบ้า หล่อนค่อยๆก้าวไปที่มุมห้อง หยิบเอกสารบางอย่างขึ้นมาอย่างระมัดระวัง นี่คือหลักฐาน หล่อนพูดเสียงต่ำแต่หนักแน่น ทุกคนเริ่มโน้มตัวเข้ามาใกล้ ความลับที่เคยถูกปิดไว้มานานกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย ภาพถ่ายข้อความและเอกสารที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น ความเจ็บปวดและความโกรธทวีความรุนแรงขึ้นในใจของทุกคน บางคนหันหน้าหนีบางคนก็ไม่อาจกลั้นน้ำตา หล่อนรู้ว่าความจริงนี้จะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนไปตลอดกาล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้น แม้ว่าจะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืมเลือนก็ตาม เสียงลมหายใจของทุกคนสอดประสานเป็นหนึ่งเดียว ในคืนที่ความจริงและความลับชนกันอย่างรุนแรงที่สุดในชีวิต เสียงลมหายใจสั่นเครือของทุกคนในห้อง กระทบกับความเงียบงันรอบตัว เหมือนเวลาหยุดหมุนชั่วขณะหนึ่ง สายตาของทุกคนหลอมรวมเป็นจุดเดียวที่เอกสารในมือของหล่อน ความจริงที่ถูกเปิดเผยนั้นหนักอึ้งและเจ็บปวด หล่อนหยุดเดินมองไปรอบๆห้อง เห็นรอยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของแม่สามีที่นั่งอยู่ใกล้ หาหะ เธอไม่เคยคาดคิดว่าวันนี้จะกลายเป็นวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องนี้ต้องได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง หล่อนพูดเสียงแผ่วเบา แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจมองข้ามได้ สามีของหล่อนลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ หยาดน้ำตาคลอเบ้าในดวงตาของเขา เราจะไม่ปล่อยให้แม่ต้องจากไปโดยไม่มีความยุติธรรม เขากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไป จากความเศร้าโศกกลายเป็นความมุ่งมั่น แขกเหรื่อบางคนเริ่มพยักหน้าเห็นด้วย ความจริงที่ถูกปกปิดมานานกำลังจะถูกลุกขึ้นมาอีกครั้ง และไม่มีใครจะหันหลังกลับจากความจริงนี้ได้อีกต่อไป เสียงลมหายใจกลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบของความหวัง ว่าความยุติธรรมจะมาถึงในที่สุด และเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดนี้จะไม่ถูกลืมเลือนในความมืดอีกต่อไป เสียงกระซิบเริ่มกระจายไปทั่วห้อง เหมือนคลื่นเล็กๆที่กำลังจะกลายเป็นพายุ ความลับที่ซ่อนเร้นไว้นานถูกดึงออกมาสู่แสงสว่าง แต่ก็ทำให้เกิดรอยแผลลึกในหัวใจของทุกคน หล่อนรู้สึกถึงสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความสงสัย บางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความจริงใจของผู้ที่อยู่รอบตัว แม้แต่คนที่หล่อนคิดว่าไว้ใจได้มากที่สุด ความรู้สึกขมขื่นและความเจ็บปวดผสมปนเปกันในอากาศ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาอย่างเงียบ หาหะ คนหนึ่งที่ยังไม่พูดอะไรปรากฏตัวขึ้น สายตาของเขามีประกายแปลกประหลาด มันยังไม่จบง่ายๆแบบนี้หรอก เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ ทุกคนหันไปมองเขาด้วยความตื่นตระหนก ความลับที่ซ่อนอยู่ยังลึกกว่าที่คิด และยังมีบางอย่างที่ถูกซ่อนเร้นไว้อีกมาก ในคืนที่เต็มไปด้วยความมืดและความลึกลับนี้ เรื่องราวจะพาไปสู่บทสรุปที่ไม่อาจคาดเดาได้ และความจริงที่จะทำให้ทุกคนต้องสั่นสะท้านในใจมากยิ่งขึ้น สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ชายผู้นั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้กลางห้องอย่างช้า หาหะ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความเงียบ ความจริงที่ทุกคนคิดว่ารู้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของเรื่องทั้งหมด เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มแผ่ซ่าในบรรยากาศ หล่อนรู้สึกถึงความเย็นวูบวาบไล่ตามหลัง มีบางอย่างที่แม่สามีของฉันพยายามจะปกป้องอยู่ หล่อนพูดขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่เธอถูกทำร้าย เสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว ชายคนนั้นเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเผยความลับที่ยังซ่อนอยู่ เธอรู้ความลับที่อันตรายมากกว่าที่ใครจะคาดคิด ทุกคนเริ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความจริงที่ซ่อนเร้นนี้ จะทำให้ครอบครัวทั้งหมดต้องสั่นสะเทือนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงธูปที่ค่อยๆดับลงช้า หาหะ เหมือนบอกไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จะเปลี่ยนแปลงทุกชีวิตไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของทุกคนเริ่มขาดหาย ดวงตาทุกคู่ต่างจับจ้องไปยังชายคนนั้น ที่เผยความลับที่เก็บงำไว้เป็นเวลานาน เขายกมือขึ้นช้าๆก่อนจะเปิดซองเอกสารบางอย่าง นี่คือหลักฐานที่แม่สามีพยายามจะเก็บไว้ แสงเทียนสะท้อนกับกระดาษทำให้มันดูเหมือนใบเบิกทางสู่ความจริง ทุกคนในห้องรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในจิตใจ ชายคนนั้นพูดเสียงนิ่ง แม่สามีของหล่อนไม่ได้เป็นแค่เหยื่อธรรมดา แต่เธอเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยความลับอันมืดมิดของครอบครัวนี้ ความตึงเครียดในห้องทวีความรุนแรงขึ้น เหมือนสายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้าในคืนมืดมิด หล่อนยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้ใจจะเต้นแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทุกอย่าง เพราะความยุติธรรมเท่านั้นที่จะนำพาความสงบสุขกลับคืนมา และความลับที่ถูกปกปิดไว้นานนับสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เอกสารในมือชายคนนั้น คำพูดของเขาทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เสียงลมหายใจกลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆที่ค่อยๆดังขึ้น ในนี้มีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเขาหยุดพูดชั่วครู่ มีคนในครอบครัวนี้เองที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายแม่สามี ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานเปิดเผยออกมา ดวงตาของหล่อนเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด แขกเหรื่อเริ่มกระซิบกระซาบอย่างไม่อยากเชื่อ บางคนหน้าซีดเซียวไปทันที สามีของหล่อนยืนแข็งทื่อ เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เราจะทำอย่างไรต่อไปเสียงหล่อนสั่นเครือ ชายคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดและนำเรื่องนี้ไปสู่ความยุติธรรม เสียงฝีเท้าของผู้ที่กำลังจะลุกขึ้นสู้ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนเป็นความหวังเล็กๆที่เกิดขึ้นท่ามกลางความเจ็บปวด ความจริงที่โหดร้ายแต่จำเป็นนี้ จะนำพาทุกคนออกจากความมืดมน และเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความยุติธรรม ความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน เหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ทะลุผ่านความมืดมิด แต่ความจริงนั้นก็เหมือนดาบสองคม เพราะมันอาจทำลายความสัมพันธ์ที่เคยมีไว้ทั้งหมด หล่อนหันไปมองสามีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่เขากลับตอบด้วยความแน่วแน่ เราต้องเผชิญหน้าและแก้ไขมันด้วยกัน เสียงพูดนั้นทำให้หล่อนรู้สึกอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่ความหนักหน่วงของสถานการณ์ยังคงอยู่ ทุกคนในห้องต่างรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงลมหายใจและเสียงกระซิบยังคงสลับซับซ้อนกันไป เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยความจริงที่แท้จริง และบทสรุปที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนจะเกิดขึ้นในไม่ช้า บรรยากาศในห้องยังคงตึงเครียด แม้คำพูดของสามีจะสร้างกำลังใจขึ้นมาได้บ้าง แต่หล่อนรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยขวากหนาม ชายคนนั้นเปิดซองเอกสารต่อหน้าทุกคน นิ้วมือหยิบภาพถ่ายและจดหมายเก่าออกมาอย่างระมัดระวัง ในจดหมายนี้แม่สามีของเธอเขียนถึงผู้ที่เธอหวาดกลัวที่สุด เสียงของเขาเยือกเย็น หล่อนกลืนน้ำลายลงอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ชายคนนั้นเริ่มอ่านข้อความในจดหมายทีละบรรทัด เสียงของเขาก้องสะท้อนในห้องเงียบ ทุกคำทุกตัวอักษรเหมือนกรีดลึกลงไปในใจของทุกคน ชื่อหนึ่งถูกเอ่ยออกมา เป็นชื่อที่ไม่มีใครคาดคิด คนในครอบครัวคนหนึ่ง ที่นั่งนิ่งเงียบมาตลอดงานศพ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนสีทันที เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้อง ความตกใจปะปนกับความโกรธพุ่งสูงสุด หล่อนยืนตัวแข็ง ไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เคยสงสัยจะกลายเป็นความจริง ชายผู้นั้นลุกพรวดขึ้น น้ำเสียงสั่นเครือแต่พยายามเก็บอารมณ์ มันไม่ใช่อย่างที่คิดทุกคนกำลังเข้าใจผิด แต่สายตาของทุกคนกลับเย็นชา ไม่มีใครเชื่อคำแก้ตัวนั้นอีกต่อไป หล่อนรู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีทางหันหลังกลับได้อีก ความจริงได้ถูกเผยออกมาแล้ว และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในครอบครัวนี้ตลอดไป ห้องทั้งห้องเงียบงันอีกครั้ง เหมือนเวลาหยุดนิ่งลง ทุกสายตาจ้องมองชายคนนั้น ที่ตอนนี้มือสั่นริมฝีปากซีดเผือด เขาหันซ้ายหันขวาราวกับมองหาทางหนี เสียงของหล่อนดังขึ้นในความเงียบ หยุดโกหกเสียเถอะเรามีหลักฐานหมดแล้ว น้ำเสียงของเธอเด็ดขาด มั่นคง ชายคนนั้นสะดุ้งเฮือก เหงื่อไหลอาบข้างแก้ม ฉัน ฉันไม่มีทางเลือก เขาพูดเสียงเบาราวกระซิบ แต่ทุกคำล้วนถูกได้ยินอย่างชัดเจน แขกหลายคนเริ่มร้องไห้ บางคนเบือนหน้าหนีจากภาพที่เห็นตรงหน้า หล่อนก้าวเข้ามาใกล้ชายคนนั้น หัวใจเต้นแรงแต่แววตามั่นคง แม่รู้เรื่องนี้มาตลอด หล่อนพูดช้า หาหะ และเธอก็พยายามจะปกป้องความลับนี้ไว้จนวินาทีสุดท้าย เสียงสะอื้นดังขึ้นจากมุมห้อง สามีของหล่อนนั่งทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากเต็มสองแก้ม เขาร้องออกมาเสียงดัง ทำไมต้องเป็นครอบครัวของเรา ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วห้อง เหมือนเงามืดที่โอบล้อมทุกหัวใจ หล่อนหันไปมองสามีด้วยความสงสาร แต่รู้ว่าตอนนี้ยังต้องเข้มแข็งต่อไป เพราะบทสรุปของเรื่องราวนี้ ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้ เสียงสะอื้นยังคงดังสะท้อนในห้อง ใบหน้าของชายคนนั้นซีดขาว มือกำแน่นจนสั่น เขาก้มหน้าลงต่ำไม่กล้าสบตาใครอีก หล่อนสูดลมหายใจเข้าลึก แม้ในอกจะสั่นไหวแต่ต้องพูดต่อ แม่เขียนในจดหมายว่าเธอถูกข่มขู่ เสียงของหล่อนดังชัด ถูกบังคับให้เก็บความลับนี้ไว้แลกกับความปลอดภัยของลูกหลาน เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง หลายคนเริ่มประติดประต่อเรื่องราวในใจ ชายคนนั้นกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาเริ่มไหลออกมาช้า หาหะ ฉัน ฉันไม่อยากทำแบบนั้น เสียงเขาสั่นเครือ แต่ฉันถูกบังคับ ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ หล่อนมองเขานิ่ง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่รู้ดีว่าคำตอบบางอย่างคงไม่มีวันได้ยินจากปากเขา สามีของหล่อนค่อยๆลุกขึ้น แม้ดวงตาจะเปื้อนน้ำตาแต่เสียงกลับหนักแน่น ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดเรื่องนี้ เขาก้าวมายืนข้างหล่อน จับมือเธอแน่นด้วยความมุ่งมั่น หล่อนรับรู้ถึงความอบอุ่นผ่านสัมผัสนั้น แม้หนทางข้างหน้าจะยากเย็นเพียงใด แต่พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน เพื่อความยุติธรรม และเพื่อให้แม่สามีของหล่อน ได้พักอย่างสงบเสียที ห้องทั้งห้องยังคงเงียบงัน มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆแทรกมาเป็นระยะ ชายคนนั้นยังคงยืนตัวสั่น เหงื่อไหลซึมทั่วใบหน้า แต่ไม่มีคำแก้ตัวใดอีกแล้ว หล่อนมองเขาอย่างนิ่งสงบ แต่ในใจเต็มไปด้วยความปวดร้าว แม่เสียไปเพราะความกลัวและความเงียบ หล่อนพูดเสียงหนักแน่น วันนี้เราจะไม่ปล่อยให้ความเงียบทำร้ายใครได้อีก สามีของหล่อนพยักหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว เขาหันไปมองแขกทุกคน ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ล้วนมีสิทธิ์รู้ความจริง ครอบครัวเราจะไม่ปกปิดมันอีกต่อไป เสียงกระซิบเงียบลง ทุกคู่ตามองมาด้วยความจริงจัง ชายคนนั้นทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังขึ้นอย่างหมดแรง ฉันยอมรับ ฉันทำตามคำสั่ง คำสารภาพนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจทุกคน หล่อนหลับตาลง Briefly ภาพของแม่สามีที่ยิ้มอย่างอบอุ่น ผุดขึ้นมาในความคิด ขอบคุณที่แม่ต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย หล่อนพูดในใจอย่างแน่วแน่ เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผย เสียงกุกกักจากเจ้าหน้าที่เริ่มดังขึ้นหน้าบ้าน ชายในเครื่องแบบเดินเข้ามาอย่างสงบ ทุกคนเบิกตากว้าง สามีของหล่อนเดินไปหาเจ้าหน้าที่ ยื่นเอกสารและหลักฐานทั้งหมดด้วยมือที่มั่นคง ขอให้ความยุติธรรมทำหน้าที่ เสียงเขากังวานในห้องเงียบ หล่อนเดินเข้าไปใกล้สามี จับมือเขาแน่นขึ้นอีกครั้ง เพราะรู้ว่าเส้นทางหลังจากนี้ ยังมีอุปสรรคอีกมากมายรออยู่ แต่ความจริงในวันนี้ จะเป็นก้าวแรกสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนรอคอย เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ก้องสะท้อนในบ้าน ชายคนนั้นถูกพยุงลุกขึ้น ใบหน้าซีดเผือดน้ำตายังไหลไม่ขาดสาย ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากเขาอีก แขกเหรื่อพากันยืนขึ้น บางคนหลบสายตาบางคนเช็ดน้ำตาเงียบ หาหะ หล่อนยืนอยู่ข้างสามี หัวใจยังเต้นแรงแต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ ภาพของแม่สามีในใจ ยิ่งทำให้เธอรู้ว่าตัวเองต้องเดินต่อ เจ้าหน้าที่พาชายคนนั้นออกจากบ้านไปอย่างสงบ บรรยากาศที่หนักอึ้งค่อยๆคลี่คลายลง หล่อนหันไปมองแขกทุกคน พวกเราขอโทษที่วันนี้กลายเป็นวันที่เจ็บปวดสำหรับทุกคน เสียงหล่อนสั่นเล็กน้อยแต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ แต่ความจริงต้องถูกเปิดเผยเพื่อแม่จะได้จากไปอย่างสงบ เสียงเงียบดังขึ้นทั่วห้อง และจู่ๆก็มีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้น ทีละคนแขกเหรื่อเริ่มพยักหน้าเห็นด้วย เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนเป็นสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมยอมรับความจริง สามีหันมายิ้มบางๆให้หล่อน เธอทำได้ดีมาก เสียงเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ หล่อนยิ้มตอบแม้ดวงตาจะคลอไปด้วยน้ำตา แต่ในใจกลับรู้สึกปลอดโปร่ง เพราะในที่สุดความจริงก็ไม่ถูกกลบด้วยความกลัวอีกต่อไป แสงแดดยามสายเริ่มส่องผ่านหน้าต่าง ดอกไม้ที่เคยเหี่ยวเฉากลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา หล่อนรู้ดีว่าเส้นทางหลังจากนี้จะยังยาวไกล แต่ด้วยความจริงและความรักในครอบครัว พวกเขาจะก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง หล่อนยืนอยู่กลางห้อง มองแสงแดดที่สาดผ่านผ้าม่านสีซีด กลิ่นธูปที่เคยอบอวลจางหายไป เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้สดใหม่แทนที่ แขกหลายคนเริ่มทยอยลุกออกจากที่นั่ง บางคนเดินเข้ามากุมมือหล่อนแน่น เธอกล้าหาญมาก เสียงกระซิบเบาๆข้างหู น้ำตาซึมขึ้นมาอีกครั้ง แต่หล่อนยิ้มตอบ สามีเดินเคียงข้างหล่อนไม่ห่าง สีหน้าเขายังเต็มไปด้วยความเศร้า แต่มีแววโล่งใจอยู่ในนั้น แม่คงยิ้มได้แล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว หล่อนพยักหน้าช้า หาหะ แม่คงเฝ้ามองเราอยู่ เสียงพูดแผ่วเบานั้นพาให้หัวใจอุ่นขึ้น แม้ในความสูญเสียที่ยากจะเยียวยา เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เราจะดำเนินคดีตามพยานหลักฐานทั้งหมด หล่อนพยักหน้าอย่างมั่นคง ขอให้ทำอย่างยุติธรรมที่สุด เพราะแม่สามีของหล่อน สมควรได้รับความยุติธรรมนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินออกไป บ้านกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่ปลอดโปร่ง ไม่ใช่ความอึดอัดเช่นเมื่อก่อน หล่อนหันไปมองโต๊ะบูชา ซากธูปหักและกรอบรูปที่เคยล้ม ตอนนี้ถูกตั้งกลับเข้าที่อย่างสง่างาม ดอกไม้ใหม่ถูกจัดวางอย่างตั้งใจ เธอจุดธูปขึ้นอีกครั้งด้วยมือที่มั่นคง แม่หลับให้สบายนะ เสียงของเธอสั่นน้อยลงกว่าครั้งก่อน เปลวไฟเล็กๆของธูปส่องแสงนิ่งสงบ หล่อนยืนอยู่นาน ปล่อยให้ความรู้สึกท่วมท้นในใจไหลออกมาเงียบ หาหะ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับครอบครัวที่แตกสลายไป และสำหรับหัวใจที่เคยแบกรับความเจ็บปวดมาแสนนาน หล่อนยืนอยู่นิ่งหน้าตั้งโต๊ะบูชา กลิ่นธูปหอมอ่อนๆลอยขึ้นอย่างสงบ เปลวไฟเล็กๆโอนเอนตามแรงลมเบา เธอพนมมือแนบอก สายตาเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่อาจเปล่งออกมาได้ สามีเดินเข้ามาใกล้ยืนเคียงข้าง มือเขาวางบนไหล่เธอเบา หาหะ เป็นสัมผัสที่บอกว่าเราอยู่ด้วยกันในทุกความเจ็บปวด หล่อนสูดลมหายใจเข้าลึก น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงอย่างช้า หาหะ ก่อนเธอจะเอ่ยถ้อยคำสุดท้ายต่อหน้าโต๊ะบูชา แม่หนูขอโทษที่ไม่รู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ แต่ต่อจากนี้หนูจะปกป้องบ้านหลังนี้ปกป้องทุกคนแทนแม่ เสียงพูดของหล่อนสั่นเล็กน้อย แต่แฝงด้วยความหนักแน่น สามีพยักหน้าเงียบ หาหะ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แขกคนสุดท้ายเดินออกจากบ้าน ประตูไม้ปิดลงอย่างเงียบงัน บ้านหลังนี้ที่เคยคลุมด้วยเงามืด ตอนนี้กลับรู้สึกเบาและโล่งขึ้น หล่อนหันไปสบตาสามีอีกครั้ง เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริง เขากอดหล่อนไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงความเข้าใจที่แบ่งปันกันในอ้อมกอดนั้น แสงแดดยามสายเริ่มสาดลงเต็มห้อง พาเอาความหวังใหม่เข้ามาด้วย หล่อนรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เธอพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไป ในบ้านที่ไม่มีความลับอีกต่อไป ในชีวิตที่แม่สามีของเธอคงเฝ้ามองจากที่สูงด้วยรอยยิ้มอบอุ่นที่สุด แสงแดดลอดผ่านม่านโปร่ง ลายเงาของกิ่งไม้ทาบทับบนพื้นไม้เก่า หล่อนถอนหายใจเบา หาหะ รู้สึกถึงน้ำหนักที่เคยแบกไว้ค่อยๆคลายลง สามีปล่อยอ้อมกอดช้า หาหะ สบตาหล่อนด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นความเข้าใจและความเคารพในตัวเธออย่างลึกซึ้ง เราจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เขาพูดเสียงหนักแน่น หล่อนพยักหน้า แม้ในใจยังคงปวดร้าว แต่ก็รู้ว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง พวกเขาเดินไปที่โต๊ะรับแขกด้วยกัน มองเห็นซองเอกสารและหลักฐานที่เหลืออยู่บนโต๊ะ ทุกอย่างที่เคยถูกซ่อนถูกเปิดเผยหมดแล้ว หล่อนเอื้อมมือเก็บเอกสารอย่างระมัดระวัง จัดวางเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ เพราะจากนี้ไป เอกสารเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่นำพาความยุติธรรมมาสู่แม่สามี และอาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทุกคนในครอบครัว สามีนั่งลงข้างๆเธอเงียบ หาหะ กุมมือเธอไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยออกมา เพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นคำปลอบใจที่ดีที่สุด สายลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านไหวเบา หาหะ เหมือนแม่สามีกำลังส่งสัญญาณแห่งการให้อภัยและความสงบ หล่อนหลับตาลง briefly อีกครั้ง ปล่อยให้ใจได้สัมผัสถึงความสงบรอบตัว เมื่อเธอลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นกว่าเคย เราจะสู้ต่อไปเพื่อแม่ เสียงของหล่อนชัดเจนและแน่วแน่ สามีบีบมือเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง พร้อมเดินเคียงข้างกันในทุกก้าวข้างหน้า ในบ้านที่ความจริงจะเป็นแสงนำทาง และในชีวิตที่ไม่ต้องหลบซ่อนอยู่ในเงามืดอีกต่อไป บ่ายวันนั้น เมื่อแขกทุกคนกลับไปหมดแล้ว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงและความตึงเครียด กลับสงบลงอย่างน่าประหลาด หล่อนเดินไปที่โต๊ะบูชาอีกครั้ง วางดอกไม้สดชุดใหม่ลงด้วยมือที่มั่นคง กลิ่นหอมอบอวลในอากาศ แทนที่กลิ่นเก่าของธูปและความเศร้า สามียืนอยู่ข้างหลังเงียบ หาหะ มองดูหล่อนจัดทุกอย่างอย่างตั้งใจ ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ย แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนในสายตาของกันและกัน เมื่อทุกอย่างจัดเรียบร้อย หล่อนพนมมืออีกครั้ง หลับตาอธิษฐานในใจ แม่เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยแล้ว หนูหวังว่าแม่จะได้พักอย่างสงบ และพวกเราจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยความสัตย์จริงและความกล้า เธอลืมตาขึ้นช้า หาหะ เปลวไฟของธูปยังคงลุกไหม้อย่างสงบ ราวกับรับรู้ถ้อยคำที่เธอเอื้อนเอ่ย สามีเดินเข้ามากุมมือเธอ พยักหน้าเบาๆเป็นคำสัญญา เราจะดูแลครอบครัวนี้ต่อจากแม่เอง หล่อนยิ้มบาง หาหะ หัวใจรู้สึกเบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อแสงเย็นของบ่ายคล้อยสาดผ่านเข้ามา เงาของทั้งคู่ทอดยาวเคียงข้างกันบนพื้น เป็นเงาของผู้คนที่พร้อมจะเดินไปข้างหน้า ด้วยความกล้าความจริงและความรักที่ไม่มีวันจางหาย